สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะสำหรับวิดีโอในคลิปนี้ก็จะขอพูดถึงประสบการณ์จริงของตัวเอง เป็นธุรกิจโมเดลที่ถือได้ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง มากที่สุดเลย ซึ่งเมย์ก็ทำมาหลากหลายธุรกิจเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสมุดโน้ต Low Content Publishing ขายพวก planner สมุดโน้ตระบายสี พวก activity books journal สมุดลายเส้นที่เว็บไซต์ Amazon แล้วก็ได้ทดลองทำธุรกิจ Etsy ขายสินค้าดิจิทัล พวกโปสเตอร์ พวก wall art ประมาณนี้ แล้วก็ลองทำธุรกิจ Redbubble ขายสินค้า Print on Demand ธุรกิจ Affiliate Marketing โปรโมทสินค้าคนอื่นเอาอันนี้ตกหล่นไปอันหนึ่งก็คือ Drop Shipping ที่เคยทำมาประมาณปีหนึ่งประมาณนี้ค่ะ ก็เป็น ห้า ธุรกิจที่ตัวเองทดลองทำแล้ว แต่ว่าธุรกิจที่ดีที่สุดทำเงินได้มากที่สุด แล้วก็ทำเงินได้นานที่สุด แล้วก็สามารถที่จะควบคุมธุรกิจของตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือธุรกิจขายคอร์สออนไลน์ เพราะว่าสามารถเก็บข้อมูลของลูกค้าได้ค่ะ เพราะทำ email marketing ซึ่งหากคุณมี email list ของลูกค้า คุณสามารถที่จะโปรโมทสินค้าได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งตราบใดที่เขาไม่ตราบใดที่คนติดตามเนี่ยไม่ยกเลิกการรับข่าวสาร แล้วก็มีการเข้าถึงสามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าได้มากที่สุด สถิติเปิดอ่านอีเมลของตัวเองอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างจะสูงเมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสถิติมาตรฐานนะคะของตัวเองก็ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบการตลาดช่องทางอื่นเนี่ยมีคนเห็นคอนเทนต์คอนเทนต์มีคนเห็นเนื้อหาของคนแค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสำหรับของประสบการณ์จริงค่ะ YouTube กับ Facebook เท่ากันก็คือ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังทำ YouTube อยู่เพราะว่าคนที่ติดตามทาง YouTube เป็นลูกค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็มันก็ copy paste หลังจากที่ทำ YouTube เขียนอีเมลแล้วอย่างอีเมลวันนี้เมย์เพิ่งเขียนเมื่อกี้มันก็ copy แล้วก็ไปโพสต์ที่กลุ่ม Facebook แล้วก็หน้าธุรกิจของตัวเองด้วยอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคุณสามารถควบคุมระบบการขายได้คืออะไร ก็คือถ้าคุณขายสินค้าที่ไม่ว่าจะเป็นที่ Amazon Etsy Redbubble คุณไม่สามารถจะควบคุมการขายได้ เพราะว่าคุณขายได้แค่สินค้าชิ้นเดียว แต่ว่าหากคุณมีโรงเรียนออนไลน์เนี่ย ขายคอร์สออนไลน์คุณสามารถที่จะเสนอขายสินค้าให้ลูกค้าได้มากกว่าหนึ่งรายการ ก็คือเป็นการออกแบบระบบการขายของตัวเองอะก็คือเป็น sales funnels สามารถที่จะออกแบบได้ควบคุมระบบการขายได้ ซึ่งหากคุณพึ่งพาแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วก็กำไรต่อชิ้นเนี่ยสามารถที่จะทำได้ได้เงินมากกว่าธุรกิจโมเดลอื่น เพราะว่ากำไรของการขายคอร์สอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าถ้าเขาเขาชำระโอนเงินผ่านทางธนาคารก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าผ่านบัตรเครดิตก็ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าคนไทยก็ส่วนใหญ่ครึ่งๆอะค่ะที่ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ของตัวเองเมื่อก่อนนี้ก็ครึ่งๆแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ ใช้แบบแพลตฟอร์มที่จ่ายเงินตอนนี้ใช้แบบฟรีนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันไม่มีค่าใช้จ่าย ก็ตอนนี้คนที่ทำเงินผ่านก็คือทั้งประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเกือบทั้งหมดก็มีบางคนที่เขาต้องการชำระเงินผ่านธนาคารเองก็ส่งลิงก์ไปให้ หมายถึงบัตรเครดิตมันก็ทำส่งลิงก์ไปให้เขาให้เขาชำระเงินผ่านบัตรเครดิตตอนนี้ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีการลงทุนลงทุนน้อยมากก็คุณสามารถเริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาทก็วิดีโอคลิปก่อนหน้านี้เมย์ก็ได้แบ่งปัน เส้นทางการทำธุรกิจนี้แต่เริ่มต้นมันก็จะทิ้งลิงก์ใน description คุณสามารถที่จะดูวิดีโอคลิปนั้นได้ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ต้องพาแพลตฟอร์มอื่นก็อย่างที่แจ้งก็คือ ถ้าคุณทำธุรกิจโมเดลอื่นเนี่ยอย่างอันนี้ก็คือ Amazon Etsy Redbubble แล้วก็อันนี้ก็คือแล้วแต่การที่โปรโมทสินค้าของคนอื่นก็ แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับเจ้าของ สินค้า ถ้าหากคุณทำ drop shipping ซึ่งไม่ว่าคุณจะใช้ Shopify หรือ WooCommerce เนี่ย ก็ค่อนข้างจะยากก็คือมีวิธีการทำซับซ้อนค่ะซึ่งแต่การทำคอร์สออนไลน์เนี่ย ทำสินค้า ก็คือทำเนื้อหาภาษาไทยให้กับคนไทยเนี่ยคุณสามารถที่จะออกแบบระบบการขายตัวเองได้ด้วย ทีนี้ไม่ต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มอื่นทำธุรกิจถ้าหากทำธุรกิจที่ต้องอาศัยแพลตฟอร์มอื่นเกิดอะไรขึ้นโอกาสถูกปิดบัญชีมีสูงมากนะคะ แล้วก็โอกาสสูญเสียธุรกิจช่องทางทำเงินชั่วข้ามคืนก็เป็นไปได้มากอะค่ะตราบใดที่คุณยังพึ่งพาแพลตฟอร์มอื่นอยู่ก็ถือได้ว่าไม่มีธุรกิจของตัวเองอย่างแท้จริงไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างแท้จริงพูดพูดง่ายก็แบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็การขายคอร์สออนไลน์ทำเงินเทนภาษาไทยกับคนไทยแน่นอนไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเลยซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาหลักของคนไทยที่ต้องการเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ก็อันนี้ทันทำขายคอร์สออนไลน์ก็ไม่มีข้ออ้างว่าโอ้ฉันไม่เก่งภาษาเพราะว่าไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ ก็มีประมาณนี้ค่ะก็สั้นๆแต่ได้ใจความสรุปก็คือ การขายคอร์สออนไลน์เมื่อเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่นเนี่ย มีก็คือดีที่สุด ได้กำไรมากที่สุดสามารถควบคุมระบบการขายได้สามารถที่จะเก็บข้อมูลของลูกค้าได้ไม่ต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มอื่นแล้วก็ไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ ถ้าคุณสนใจที่จะทำธุรกิจขายคอร์สออนไลน์ ต้องการคนที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนี้มาเป็นเวลามากกว่าหกปีแล้วก็ ต้องการที่จะศึกษาสูตรสำเร็จในการทำเงิน เจ็ดแปด หลักก็มั่นใจว่าสูตรของตัวเองเนี่ยสูตรสำเร็จของตัวเองเนี่ยคุณสามารถที่จะทำเงินเจ็ดหลักได้ภายในเวลาสิบสองเดือนซึ่งตัวเองทำมาแล้วค่ะหากคุณสนใจก็คุณสามารถจะโพสต์วิดีโอคลิปนี้แล้วก็สแกน ไลน์ Official ช่วยติดต่อเมย์เข้ามาด้วยแล้วก็เมย์จะทิ้งลิงก์ใน description นะคะว่าคุณสนใจที่จะลงเรียนคอร์สนี้แล้วก็ อย่าลืมค่ะวันนี้ราคาพิเศษเป็นวันสุดท้ายแล้วราคาแค่สาม เก้าเก้าห้า เท่านั้นนะคะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็หยุดราคาจะปรับขึ้นเป็น สี่เก้าเก้าห้า ก็มีจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description คุณสามารถจะเข้ามาอ่านได้ก็อันนี้มันยังไม่ได้เข้าไปเตอก็มีการสอนใช้ เอ ไอ ในการทำคอร์สขายด้วยรวมถึงการทำ Content Marketing การทำ หัวข้อการหาข้อมูลหัวข้อที่จะทำประมาณนี้การทำ Content Marketing ก็จะสอน เอ ไอ ใช้ เอ ไอ อย่างหน้าอย่างอย่างหน้าขายหน้านี้ก็คือรายละเอียดคอร์สเนี้ย ความยาวเอ่อเจ็ดร้อยประมาณเจ็ดร้อยสาม เจ็ดร้อยกว่าคำมันก็ใช้ เอ ไอ ก็ เอ ไอ ช่วยเขียนใช้ใส่อีโมจิ แล้วก็เขียนได้ดีมากๆแต่ว่ามันก็เข้ามาแก้ไขนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเอ่อ เอ ไอ ช่วยทำให้หลักๆเลยถ้าคุณสนใจก็เข้ามาอ่านรายละเอียดได้ลิงก์จะอยู่ใน description ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมต้องการที่จะลงเรียนคอร์สนี้ช่วยติดต่อเมย์มาทาง ไลน์ Official Account ด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามเอาไว้กันใหม่เอาไว้พบกันใหม่ในการหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ